ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
ประการแรก อุ๊งอิ๊งบอกว่าให้การเปิดด่านนั้นเป็นถือว่าเป็นการเจรจาตกลงร่วมกัน
อา
ถ้าเจรจาตกลงฮุนเซนถ้าฮุนเซนโอเค
อา
เจรจาตกลงกันในฐานะประเทศเพื่อนบ้านที่ดีมีความสัมพันธ์กันก็ออกแถลงการร่วมกัน
อา อา
นะครับไปจัดกลไกอันหนึ่งแถลงการร่วมกันว่าตกลงกันเพื่อแก้ปัญหาความขัดแย้ง
อา
เราตกลงกันเลยว่าจะเปิดด่านเท่านี้ถึงเท่านี้เท่านี้อันนี้ก็เป็นการตกลงร่วมกันแต่เห็นฮุนเซนปฏิเสธ
อา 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 อาถูกต้อง
โดยผลักว่า ต้องไทยเป็นคนเปิดด่านก่อนเนื่องจากไทย
อา อา อา
เป็นผู้ปิดด่านก่อน
เป็นฝ่ายเริ่มอา
ตอนนี้ผมเรียนว่าตรงนี้นะเป็นจุดสำคัญนะครับ
ครับ
เป็นจุดการเบี่ยงประเด็นของฮุนเซน
อาๆ
จากเดิมฮุนเซนถูกกล่าวหาว่าใช้กำลังทหารมาดัดแปลงภูมิประเทศที่ช่องโอบก เป็นฝ่ายเริ่มต้นในการลุกลานประเทศไทยก่อน
อาๆครับ
ล้ำแดนไทยก่อน
อา
นะครับมันจนไปถึง นานาประเทศได้รับรู้ว่าฝ่ายฮุนเซนเป็นผู้เริ่มก่อน
อา
ตอนนี้ฝ่ายฮุนเซนพอเริ่มก่อนปุ๊บ พอมาถึงเรื่องปิดด่านนี่ฝ่ายฮุนเซนบอกเฮ้ยไทยปิดด่านก่อนนะ
อาๆๆ
เพราะฉะนั้นเมื่อไทยปิดด่านก่อนไทยก็ต้องเริ่มเปิดก่อนแล้วฮุนเซนถึงจะเปิดทีหลัง5 ชั่วโมงแต่อุ๊งอิ๊งไม่สามารถเจรจาได้ว่าการที่ไทยปิดด่านเนี่ย
อา อาๆ อืม
มันมูลเหตุมาจากไหน
มันก็ต้องสืบสาวไปใช่ไหมครับอา
ก็ต้องสืบสาวไปก็มาจากเริ่มต้นกัมพูชามาลุกลานก่อน
อาๆ
แล้วก็ รัฐมนตรีกลาโหมไทยภูมิธรรมนั้นเดินทางไปเจรจารัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชา
อา อาๆ
ว่าขอให้ถอนกำลังทหารออกไป
อา
รัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาปฏิเสธเด็ดขาดว่าไม่ถอน
ไม่เอา อาถูกๆๆอา
พอไม่ถอนปุ๊บเหตุการณ์วันนั้นมันเป็นเหตุการณ์ช่วงผมว่าน่าจะเป็นช่วง ก่อน ประมาณวันที่7ที่8อะไรเนี่ยนะครับที่ 7ที่
ใช่ๆๆๆครับคาบเกี่ยวคาบเกี่ยว
8 แล้วมันจึงเกิดการประชุมฝ่ายความมั่นคงขึ้น
อาๆๆใช่ๆๆๆ
มันต่อเนื่องกันนะครับ ประชุมฝ่ายความมั่นคงจึงกำหนดมาตรการต่างๆในการดำเนินการเขมรเพราะช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา 2-3 เดือนเนี่ย
อืม
รัฐบาลไทยถูกกล่าวหาว่า ดำเนินท่าทีมีท่าทีต่อรัฐบาลกัมพูชาค่อนข้างอ่อนด้อยอ่อนน้อม
ถูกๆๆถูกๆ
ถ่อมตน ขณะที่กัมพูชาแข็งก้าวรุนแรงทุกเม็ด
อืมๆ อืม
นะครับอันนี้จะเห็นได้ว่า มันแตกต่างกัน
อะฮะ
ไทยก็กลับมากำหนดมาตรการต่างๆที่จะตอบโต้ก็เริ่มต้นด้วยผู้บัญชาการทหารบก
อา อา
มอบอำนาจให้ผบ.กองกำลังสุรนารีกองกำลังบูรพา
ครับ ครับ
กำหนดกฎเกณฑ์หลักเกณฑ์วิธีการมาตรการต่างๆในการ
อะฮะ อะฮะ
ปิดชายแดนในการดูแลไม่ได้ปิดนะดูแลชายแดน
อา ดูแลชายแดน
แล้วก็กวดขันในการข้ามแดน
ครับ
ก็กำหนด เวลาในการเปิดปิดใหม่
อา
จากเดิม8โมงก็เป็น9โมงอะไรตามด่านต่างๆขึ้นมา
อาๆ ครับครับ
ฝ่ายกัมพูชาก็ตอบโต้เม็ดแรกเลย
อืมๆ
ไทยเปิด9เขาเปิด 10เพราะฉะนั้นเมื่อ1ชั่วโมงหายไปเลยไทยเปิดแต่กัมพูชาไม่เปิด
อา อืม อะฮะ
แล้วกัมพูชาก็เพื่อให้ชั่วโมงมันเท่ากัน
อา
กัมพูชาก็ไปปิดด่านหลังจากไทย1ชั่วโมง
อา อาๆอาๆ
เพราะฉะนั้นเมื่อไทยกัมพูชาเปิดแต่ไทยปิดมันก็ทำอะไรไม่ได้
อา อา
เวลามันก็หดไป2ชั่วโมง
ครับ
นายกอุ๊งอิ๊งก็ไปเยี่ยมทหารก็บอกให้ทหารไปเจรจา
ดันไปบอกว่า อา อา
ขอให้เปิดด่านตรงกัน
ตรงกันอา
ทั้งที่มันเป็นอำนาจหน้าที่ของ
ของแม่ทัพ
ไม่ใช่
เออ
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ฝ่ายรัฐบาลจะต้องไปพูด
อาๆ
ฝ่ายบริหารยังไม่เข้าใจนี่เป็นมาตรการตอบโต้ของกัมพูชาเขาตอบโต้
ที่มีคนบอกว่า มอบอำนาจให้กองทัพไปแล้วจะมาเสือกอะไรด้วยอา
ไม่ก็ไม่ถึงขนาดนั้นมันอาจจะรุนแรงไป
<laughs> เออ
นะครับแต่จริงๆอุ๊งอิ๊งไม่ควรที่จะไปพูดอย่างนี้ไม่ควรไปพูดตรงนี้
ไม่ควรไปก้าวก่ายแล้วถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ซึ่ง ผม จำไม่ผิดเท่าที่ได้ฟังสัมภาษณ์แม่ทัพภาคสองท่านสัมภาษณ์ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องการเมือง
อา อาๆ
ก็เรื่องการเมืองก็คือกัมพูชาตอบโต้เราทุกเม็ด
เอออา
ท่านนั้นอาจารย์ลอง
อา
ตอบโต้ทุกเม็ดเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นลักษณะนี้
อา
มันควรจะดำเนินทางกลไกอื่น
ถูกๆถูก
กองทัพเราก็ต้องเข้มแข็งต่อไป ต้องดำเนินการต่อไปอันนี้มันมานี่ในสุด จึงอุ๊งอิ๊งไปให้สัมภาษณ์ว่าต่อไปจะใช้กลไกของ
อืม
JBC
อาๆๆอาเขาก็ไม่คุย
ในการที่จะแก้ปัญหาความขัดแย้ง
คุยกันแป๊บเดียวแล้วก็
ผมพูดไปครั้งแรกแล้วว่า
อืม
กลไก JBC นี่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาความขัดแย้งได้
อืมอืมๆ
เพราะกัมพูชาเป็นคนบอกแล้วว่าจะไม่มีวาระ ไม่กำหนดพื้นที่ขัดแย้งนี่เข้าอยู่วาระการประชุม
อืม ครับ
จะฟ้องศาลโลกอย่างเดียว
ครับใช่
นี่กัมพูชาปิดกั้นเลยเพราะฉะนั้น
เออๆๆ
ปัญหา JBC การประชุม JBC ผมพูดไปตั้งแต่ต้นแล้วไม่ประสบผลสำเร็จแน่นอน
อาๆๆๆถูกๆๆ
ซึ่งตรงนี้ฝ่ายรัฐบาลไม่ทราบเตรียมการอะไรหรือเปล่าแต่ได้พูดไปตั้งแต่ทีแรกว่า
อาๆอาๆ
ไม่เกิดผล
อืม
เพราะกัมพูชาเขาไม่คุยด้วย
อืมๆ
เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าแถลงการตรงนี้จะไม่มีการพูดเรื่องนี้ขึ้นมาเลยเพราะฉะนั้นผมถือว่าการประชุมกัมพูชาเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน JBC นะล้มเหลว
อาๆ อืม อา JBC ครับ
ทั้งที่ JBC คือกลไกในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง
อา ครับ
ตามแนวชายแดนแต่กัมพูชาไม่สนใจตรงนี้
ครับ ครับ
กับจะดึงไทยไปศาลโลกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันไม่สำเร็จ
อืม ครับ
แล้วมันจึงนำไปสู่อุ๊งอิ๊งก็นำไปสู่เหตุการณ์นี้สุดก็คิดว่าอย่างที่ได้พูดแล้วว่า
อืม
น่าจะสามารถใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวในการพูดคุยได้
อาๆ
นะครับแต่ด้วยความที่ ขาดวุฒิภาวะ
อา
อ่อนด้อยประสบการณ์ต่างๆสู้ฮุนเซนซึ่งมีประสบการณ์ทางการเมืองมายาวนาน
อืม โอ้โฮ สารพัดพิษ
40 กว่าปี
สารพัดพิษ
ฮุนเซนเป็นนายกรัฐมนตรีประมาณอายุ30 กว่า
อา
มาถึงปัจจุบันนี้40 ปี
อา
กับยิ่งลักษณ์ไอ้กับ
เดี๋ยวอุ๊งอิ๊ง
อุ๊งอิ๊ง
อาไม่ถึงปีอะ
นะครับต่างกันสิ้นเชิงแล้วก็ประสบการณ์ก่อนมาเล่นการเมืองก็ไม่ได้
มาจากไหนก็ไม่รู้เออ เออๆ
เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถจะคุยกันได้ระหว่างอากับหลาน
ถูกถูกถูก
มันคุยกันไม่ได้ครับ
คือจริงๆไม่ควรคุยด้วยควรจะรู้ตัวเองด้วย
ครับไม่ควร คือ เขาก็คิดว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวนั้นคงจะคุยกันได้ แต่หารู้ไหมว่าไปเจอไม้เด็ดของฮุนเซน
อืม
ครับจะไปดูว่าทำไมคลิปนี้ผมครั้งแรกผมฟังปุ๊บก็ตกใจคลิปมันมาได้ยังไง
เออ
ในสุดไปทราบว่าฮุนเซนปล่อย
เออใช่
โดยอ้างว่าปล่อยให้สมาชิกสภาของตัวเองได้รับทราบ
เพื่อความโปร่งใสของตัวเองอ้างแบบนั้น
เพื่อความโปร่งใสแต่แท้จริงนั้นแสดงบทบาทของตัวเองนะครับคลิปนี้แสดงให้เห็นว่าฮุนเซนนั้นมีอำนาจในการต่อรองเหนือรัฐไทย
อา อาๆๆ
สามารถที่จะขออะไรนายกรัฐมนตรีก็ได้ คุณขอมาอย่างนี้เราไม่เอาเรายื่นเงื่อนไขให้คุณว่าคุณเปิดก่อน
อา
แล้วหลังจากนั้น5 ชั่วโมงเราถึงจะเปิด
อา
นะมันอย่างนี้แสดงถึงไอ้นี่แล้วก็ทำให้ฮุนเซนนั้น
อา
มีเกียรติมีศักดิ์ศรีขึ้น
ถูก
นะครับ ปัญหาของประเทศชาติที่ความเหลื่อมล้ำสูง
อา
ผู้นำมีการกินดีอยู่ดีขณะที่ประชาชนอดอยาก
ลำบากอืม
มันก็ปลุกให้เกิดความรักชาติขึ้นมา
อาอา
มามุ่งดูปัญหาชายแดนปัญหา ระหว่างไทยกับกัมพูชาเสียเบี่ยงเบนประเด็น
อา อา ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคลิปตรงนี้ออกมาในที่สุดออกมาจากฮุนเซน
ครับ อืม
ก็สงสัยว่าเอ๊ะ ฮุนเซนออกคลิปมาอย่างนี้นะแล้วบอกแล้วว่าเดี๋ยวคลิปเต็มจะถ้าอยากได้จะตามมา
และตามมาด้วย
แล้วตามมาเลย
เออ
ก็แสดงว่าฮุนเซนมีเจตนาในการเปิดเผยออกมาแล้วคลิปนี้ออกมาแล้ว
อืมๆ
ทำลายอุ๊งอิ๊งอย่างสิ้นเชิง
นั่นน่ะสิแล้วเขาจะทำไปเพราะว่าจริงๆ
ทำลายอย่างสิ้นเชิง ก็ผมเรียนแล้วว่า ฮุนเซนนั้น ได้ยึดถือเอาผลประโยชน์ประเทศชาติ
อาโอเค อา
และความอยู่รอดของตัวเอง
ตัวเองตัวเองอา
เป็นหลัก
อา
เหนือความสัมพันธ์ส่วนตัว
อา
ขณะที่ไทยอุ๊งอิ๊ง
อืมอา
คิดเอาความสัมพันธ์ส่วนตัว
อา
ไปแลกกับผลประโยชน์ประเทศชาติ
นั่นแหละนั่นแหละ
โดยคิดว่า ความส่วนตัวนั้นมันจะทำให้เกิดผลประโยชน์ประเทศชาติแต่สิ่งที่ทำไปทั้งหมด
อา
เมื่อคลิปออกมาแล้ว
อืม
ให้เห็นถึงความผิดพลาดของอุ๊งอิ๊งอย่างยิ่งครับ
ครับคำขอโทษวันนี้แถลงเหมือนกับทั้งน้ำตานะอา
โอ้ครับ
พอไหมครับ
ไม่คือขอโทษ ก็ทำไป แต่ในทางการเมืองเมื่อ
คือ
ทำในสิ่งไรที่ผิดพลาด
มันต้องแสดงความรับผิดชอบนะ
มันเสียเกียรติภูมิ
ต่อประเทศด้วยนี่
ต่อประเทศชาติต่างๆนี่มันต้องแสดงความรับผิดชอบ
อืม อืม
แต่สิ่งหนึ่งก็ เขาต้องแสดงความรับผิดชอบทางการเมืองแต่จะย้อนไปนิดหนึ่งต้องขอชมอุ๊งอิ๊งอย่างหนึ่งว่า
อา
อุ๊งอิ๊ง ใส่ซื่อ
อาๆๆ
ทันทีที่คลิปออกมา ปกติถ้าเป็นนักการเมืองอื่นก็จะเป็นไปอ้างไม่ใช่เสียงของตัวเองเป็นเสียงที่มีการดัดแปลงเป็นอะไรจะไปอ้างนู้นก่อน
อาๆๆมัน จะต้องสาละวนกันพักหนึ่งก่อนเออๆๆถูก
สารวน กว่าจะมาแต่อุ๊งอิ๊งยอมรับเลยว่าเสียงตนเอง
ๆแต่ว่าฝั่งนู้น มันตีมาแล้วไงอาเขา
แต่ฝั่งนู้น ก็ยอมรับ
บอกแล้วไง
ก็อันนี้ก็เป็นบทบาททางการเมืองที่น่าชื่นชม
หน้าไม่แหกซ้ำเออ
เมื่อทำผิด
เออ
ยอมรับผิด
เออ
ก็อยากเอาไอ้จิตวิญญาณตรงนี้ไปสอนพ่อหน่อย <laughs> กลับไปสอนพ่อหน่อย
อืม
ให้รู้ว่าการทำผิดมันต้องยอมรับผิด
เออ
ไม่ใช่ดื้อดึงดึงดันในที่สุดก็ไปเอาคนอื่นมาติดคุก
อืม
ด้วยซึ่งมันจะเป็นบาปกรรมกับตัวเองอันนี้ก็อยากฝากอุ๊งอิ๊งไปสอนพ่อ
ครับ อา
นะครับว่า เอาสิ่งดีๆของตนเองน่ะ
ๆอ๋อ
ไปบอกพ่อบ้าง
อะฮะ
ว่าพ่อทำผิดรับผิดเถอะ
อา
ขณะนี้เรื่องชั้น14พ่อกำลังลากเอาคนหลายๆคนกำลังก็ไปเข้าคุก
อา
แทนพ่ออยู่
อา
นะครับก็ถ้าอย่างนี้ก็จะดีขึ้นครับ
อา อาๆ
ครับ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ